สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีลพบุรีเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 17:14 น.นะฮะ ขบวน109ยังไม่มาเลยนะครับ ล่าช้าอยู่ประมาณ69นาทีนะครับ ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวรอตัวรถมาเลยนะฮะ มาแล้วครับขบวน207กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางนครสวรรค์นะครับ วันนี้ต้องเข้าทาง3นะครับ เนื่องจากขบวน109ล่าช้าเยอะนะ เห็นไฟไกลๆนู่นมาแล้วนะฮะ วันนี้เข้าทาง3นะครับ เดี๋ยวทาง2ก็จะมีขบวน210เข้ามานะครับ ขบวนรถเข้ามาแล้วนะฮะ รถจากฮิตาชินะฮะ ตัวแรงเลยนะครับ ขบวน207วันนี้ตามเวลานะฮะ ฮิตาชิ4514นะครับ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถของเที่ยวในชานชาลาทางที่3เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเที่ยวที่ขบวนที่307รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครสวรรค์ค่ะ ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ
ขบวนนี้น่าจะล่าช้าเพิ่มนะครับเนื่องจากต้องรอทางขบวน109ด้วย
ด้วยค่ะอย่าไปยืนไว้บนขบวนรถ อาจเกิดการสูญหายได้ ขบวนรถเที่ยว
คนเยอะใช้ได้กันเลยทีเดียวนะฮะ
สถานีลพบุรีค่ะจะรออยู่กับขบวนรถโดยสารธรรมดาเที่ยวรอบขบวนที่210และรอตามหลังขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่109ที่สถานีลพบุรีค่ะ และสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ รับส่งท่านผู้โดยสาร จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ นำสิ่งของและสัมภาระของท่าน เข้าไปรอการโดยสารได้ในชานชาลารางที่2ค่ะโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็วเที่ยวพุ่งขบวนที่ 109
เดี๋ยวขบวน 109 เข้าทาง 2 นะครับ
จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ นำสิ่งของและสัมภาระของท่านเข้าไปรอการโดยสารได้ในชานชาลารางที่2 ค่ะ
เดี๋ยวตัดไปตอนรถมากันเลยนะครับ
Attention please. Attention please.
มาแล้วนะครับขบวน 109 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีเชียงใหม่ ตอนนี้ล่าช้าอยู่ 64 นาทีนะฮะ กำลังทำขบวนเข้าชานชาลาที่ 2 ของสถานีลพบุรีนะครับ น่าจะรถจากอัสตอมนะฮะทำขบวนมา
ผู้โดยสารขบวนที่พุ่งเข้าชานชาลาที่2ขึ้นไปเรียนท่านไปมาระหว่างชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ ชานชาลาที่2จะมีขบวนรถเร็วขบวนที่109เดินทางรับส่งผู้โดยสารตลอดสายทางสถานีเชียงใหม่เข้าจอดเทียบชานชาลาที่2ครับ
จากอะตอมนะฮะ เครื่อง MTU เฮ้ยหรือแคทวะ อะสตอมเครื่องแคทนะฮะ เฮ้ย MTU ถูกแล้ว <laughs> 4113 นะครับ เสียเวลาเยอะเลยนะครับวันนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบครับที่สถานีลพบุรีที่นี่สถานีลพบุรีผู้โดยสารที่รอร่วมขบวนสถานีลพบุรีโปรดลงจากขบวนรถตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่อยู่ที่ขบวนรถลงจากขบวนรถที่ถูกต้องครับ จอดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวพุ่งขบวนที่109ชานชาลาที่ เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่109เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพสะดวกปลายทางสถานีลพบุรีครับผู้โดยสารที่มีตั๋วไม่มีการโดยสารไปต่อขบวนรถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่109
น่าจะปล่อยขบวน109ออกก่อนนะฮะก่อนขบวน210จะเข้ามานะครับ ขบวน210มาก่อนนะครับ มาแล้วครับขบวน210บ้านตาคีปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ นำขบวนเข้าทางหนึ่งนะครับ กลับมาพ่วง4คันเหมือนเดิมแล้วนะครับ1217นำมานะครับ คันที่2 1244นะครับ คันที่3 1137นะครับ ปิดท้ายด้วย NKF 1222นะครับ แต่เมื่อกี้สะดุ้งหวีดไปหนึ่งทีนะ ตอนนี้รถเข้าเต็ม3รางเลยนะครับ ทางหนึ่งก็จะเป็นขบวน210นะครับ ส่วนทาง2ก็จะเป็นขบวน109นะครับ ส่วนทาง3ก็จะเป็นขบวน207ทางสถานีได้ปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่109ออกสถานีลพบุรีนะครับ ขบวน210ออกด้วยเหมือนกันนะครับ สวนกันไปเลยนะฮะ ไปแล้วครับขบวน109
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบที่ชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยววิ่งลพบุรี
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ
ปลายทางสถานีนครสวรรค์ครับ
เดี๋ยวรอขบวน207ออกเลยนะครับ ตอนนี้ ขบวน207นะ ต้องรอทางขบวน109นะครับ ต้องให้ขบวน109ผ่านท่าแคไปก่อนนะครับถึงจะออกไปได้ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ได้เวลาแล้วแหละครับ เดี๋ยวตัดไปตอนรถออกเลยนะครับ 17:50 น.ขบวน207ก็ยังไม่ออกนะครับ ดูเหมือนจะต้องรอทางขบวน8ด้วยนะครับ ซึ่งล่าช้าอยู่มา25 นาทีนะครับ ก็ใกล้มาแหละครับ ตอนนี้ขบวนนี้ก็เลทไปประมาณเกือบ20 นาทีนะฮะ เราขบวน8มาเลยกันดีกว่าครับ มาแล้วครับขบวน8นะฮะ ตอนนี้เวลา 18:05 น.นะครับ ช้าอยู่โดยประมาณ40 นาทีนะครับ เห็นไฟมาแล้วนะครับ นู่น กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ มานะครับขบวน8เข้าทาง2นะครับ ส่วนจอดอยู่ทาง3ก็ขบวน207นะครับ ยังไม่ออกสถานีนะครับผม ตอนนี้ล่าช้าไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับ มาแล้วนะครับขบวน8จะโดนหวีดลั่นใส่ไหมเนี่ย แดวู2539นะครับ ปิดท้ายด้วย2518นะครับ จอดสถานีนะครับ 18:06 นะครับ ได้เวลาปล่อย ขบวนรถธรรมดา ขบวนที่207นะครับ กรุงเทพหัวลำโพง ปลายทางสถานีนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ล่าช้าอยู่20 กว่านาทีนะครับ คนไม่ค่อยเยอะนะครับ น่าจะไปขบวน211แล้วนะครับ วันนี้ขบวน211ช้าอยู่80นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ วันนี้ล่าช้าหลายขบวนเลยนะครับ ไปแล้วนะครับสำหรับขบวน207กรุงเทพนครสวรรค์นะฮะ ขอให้ ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพครับ ขบวน8ออกไปแล้วนะครับตอนนี้ สำหรับนี้สวัสดีครับ